ปีหนึ่งก็จะมีก็จะมีงานบุญอย่างนี้คือครั้งเดียวเท่านั้น
อ๋อหนึ่งปีก็จะมีแค่หนึ่งครั้ง
หนึ่งปีนี้ก็เป็นนั้นต้องจัดในเดือนหกเท่านั้น
แล้วก็ในเดือนหกด้วย
ใช่ถ้าเกิดเดือนเกินเดือนพฤษภาไปแล้วเนี่ยจัดไม่ได้ละ บั้งไฟก็จุดไม่ได้
อ๋อ
งานประเพณีบุญบั้งไฟ แข่งขันเส็งกลองกิ่งและนมัสการรอยพุทธบาทบัวคำซึ่งด้านหลังที่เราเห็นนั้นคือรอยพุทธบาทบัวคำ
ตรงนี้เหรอฮะ
ใช่เป็นรอยพุทธบาทบัวคำที่เป็นรอยพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์ซึ่งปกติในเดือนหกก็คือเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นงานสรงน้ำรอยพุทธบาทก็คือชาวบ้านก็จะเอาบั้งไฟที่ทำเนี่ยมาจุดถวายเป็นพุทธบูชา
ครับ
หรือในคติความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งก็คือจุดบูชาพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์ แล้วก็ที่เราเห็นเครื่องบวงสรวงก็จะเป็นผลไม้เก้าอย่างดอกไม้เก้าสี คือเครื่องเก้าที่จะไว้ถวายเป็นพุทธบูชาคือหลังจากที่เรา อีกสักครู่หนึ่งหลวงพ่อมาถึงเนี่ยเราก็จะได้เห็นพิธี ถวายเครื่องสักการะ
ข้าพเจ้าจะอัญเชิญพระไตรลักษณ์และเหล่าเทพเทวาจงลงมาณงานพิธีให้ประโยชน์เพื่อเกิดประโยชน์สิทธิผลในงานมงคลเดี๋ยวนี้เถิดพระเจ้าค่ะ
เทวดาผู้สิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้ แต่บรรดาที่ข้าพเจ้าได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลบุญญาฤทธิ์ให้ และได้รับอนุโมทนาแล้ว ขอจงพากันมีความสุขสถาพรมีเจตนาอันเป็นกุศลตั้งตนอยู่โดยธรรมแล้ว จงช่วยกันวางอำนาจประคับประคองป้องกันสารพัดอันตรายทั้งหลาย
แล้วก็มีความเชื่อคนอีสานเนี่ยคือเอาน้ำหอมเนี่ยมาสรงรอยพุทธบาทเพื่อที่ให้เกิดความสิริมงคลก็คือคนอีสานก่อนที่จะทำนาเนี่ยเขาก็จะมีการจุดบั้งไฟเพื่อขอฝน แก่แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ฝนฝนตกต้องตามฤดูกาลก่อนที่จะมีการทำนาใช่เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีฝนก็ทำนาไม่ได้
อ๋อครับ การ เออ เมื่อกี้ก็เลยเห็นชาวบ้านเขาแบบ
เอาน้ำมาสรงได้ชุ่มเย็นเราจะเห็นว่าจริงๆแล้ววันนี้กับเมื่อวานนี้กิจกรรมเริ่มแต่เมื่อวานนี้
ครับ
คือการแห่บั้งไฟฝนก็ตกทั้งวันเลย แล้ววันนี้ก็มีเกณฑ์ว่าจะตกซึ่งปกติเนี่ยมันไม่น่าจะตกในเดือนในเดือนหก
อ่า
น่าจะน่าจะเป็นช่วงเดือนอ่ามิถุนาหลังมิถุนาไปแล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีคือการขอขอฝนฟ้าอะไรเนี่ยก็ตกต้องตามฤดูกาลอะไรเงี้ย
แต่มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะครูบาเรื่องวันนี้ประกวดอะไรคำขวัญคำกลอน
ตอนนี้ตอนนี้ก็จะมีการกิจกรรมก็คือการแข่งขันเสียงกองกิ่ง และมีการประกวดคำขวัญ ของอำเภอหนองใช่คือปีนี้จริงๆแล้วทางอำเภอ หนองวัวซอเนี่ยร่วมกับหลวงพ่อเจริญเนี่ยท่านก็สนับสนุนในเรื่องของ งบประมาณในเรื่องของการประกวดคำขวัญของอำเภอหนองวัวซอแล้วก็จะมีการแข่งขันเสียงกลองกิ่งด้วยวันนี้เราก็จะได้เห็นคือกลองกิ่งเป็นกลองโบราณ
ครับ
ที่ได้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
เมื่อกี้ผมแอบเห็นแล้วตอนลงรถตู้มาเขามีแบบเหมือนเหมือนมีเหมือนมีแบบเขาลองเสียงกลองบ้าง
ลองเสียงกลองมันจะเสียงดังมาก
ตั้งเสียงกลอง
ก็คือเอากลองมาแข่งขันกันให้มันเกิดเสียงดัง
ครับ
แก่ตาผมเกเจ้าต่างเหล่ามาลา ทางทางที่เตียวเรื่องดังน้อเทียนสิงยังน้อมือดอกกลางเทียนต่างไต